ปวดคอ ปวดหัว ปวดหลัง และอีกสารพัดปวด ถ้ากำลังมีอาการแบบนี้อยู่ไม่ควรมองข้ามนะคะ เพราะอาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงปัญหาของโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทที่เกิดจากความเสื่อมของหมอนรองกระดูกได้ค่ะ อาการปวดหลักๆแล้วมักจะเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่หักโหมของคนในยุคปัจจุบันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นการก้มหน้าเล่นสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆ การนั่งต่อเนื่องในท่าเดิมยาวนาน หรือแม้แต่การยกของหนักแบบหักโหมค่ะ ก็จะนำไปสู่ความเสื่อมของหมอนรองกระดูกและข้อต่อได้ ซึ่งจะแสดงอาการในเรื่องของอาการปวด ร้าว ชา อ่อนแรง และนำไปจนถึงการพิการได้เลยนะคะ มาลองสังเกตกันดูนะคะว่าอาการปวดของคุณเนี่ยจัดอยู่ในระดับไหนแล้ว โดยวันนี้เพลิฟจะมาพาแบ่งระดับความปวดออกเป็น ห้า ระดับด้วยกัน ซึ่งในแต่ละระดับจะบ่งบอกถึงระยะและความรุนแรงของหมอนรองกระดูกเสื่อมค่ะ ซึ่งมีระยะดังนี้ค่ะ ในระยะเริ่มแรกนะคะ เมื่อเกิดความเสื่อมของข้อต่อและหมอนรองกระดูก ก็จะส่งผลให้เกิดอาการปวดในระดับที่หนึ่งค่ะ ซึ่งอาการปวดในระดับที่หนึ่งจะแสดงบริเวณหลังและคอ ในช่วงแรกอาจจะเป็นเป็นหายๆนะคะ แต่ต่อมาก็จะเกิดเป็นซ้ำกินระยะเวลายาวนานมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนนำไปสู่ความเสื่อมในลำดับถัดมา ซึ่งเป็นความเสื่อมในระยะปานกลางนะคะ ระยะนี้นะคะเกิดจากการเสื่อมของข้อต่อและหมอนรองกระดูก ทำให้มีการเคลื่อนและปลิ้นออกมาของหมอนรองกระดูก เกิดการกดทับเส้นประสาทเกิดขึ้นค่ะซึ่งจะส่งผลให้เกิดอาการปวดในระดับที่สอง อาการปวดในระดับที่สองนะคะ จะเป็นอาการปวดที่แสดงอาการปวดแบบปวดร้าวนะคะ ปวดร้าวในที่นี้ยกตัวอย่างเช่น หากว่ามีอาการปวดร้าวจากคอไปถึงแขน แสดงว่าเริ่มมีความเสื่อมของข้อต่อและหมอนรองกระดูกบริเวณคอค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นการปวดแบบร้าวจากหลังไปถึงขานะคะ แสดงว่าเริ่มมีความเสื่อมของหมอนรองกระดูกและข้อต่อบริเวณหลังและบั้นเอวค่ะ หากปล่อยทิ้งไว้ไม่ดูแลความเสื่อมหรือจัดการความเสื่อมเหล่านี้ให้เร็วนะคะ ก็จะนำไปสู่อาการปวดในระดับที่สามค่ะ ระดับที่สามเนี่ยจะลักษณะอาการปวดคือจะมีอาการปวดที่มีการชาร่วมด้วยค่ะ โดยอาการชาเนี่ยจะเกิดขึ้นและคงอยู่นะคะโดยเฉพาะเวลานั่งจะมีอาการปวดค่อนข้างรุนแรงนะคะ อาการชาที่เกิดขึ้นก็จะมีอาการคล้ายกับมีไฟวิ่งแป๊บๆบริเวณแขนขาหรือแม้แต่ฝ่าเท้านะคะ ดังนั้นไม่ควรปล่อยไว้เด็ดขาดค่ะ ความเสื่อมของหมอนรองกระดูกและข้อต่อในระยะสุดท้ายนะคะ จัดเป็นระยะที่รุนแรงและอันตรายที่สุดเลยค่ะ แสดงอาการปวดอยู่สองระดับอีกเช่นเดียวกัน นั่นก็คือระดับที่สี่และระดับที่ห้าค่ะอาการปวดในระดับที่สี่นะคะ จะมีอาการปวดร่วมกับปัญหากล้ามเนื้ออ่อนแรงเกิดขึ้น ทำให้การทรงตัวและการเคลื่อนไหวผิดปกติไปค่ะ การทรงตัวและการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติไปทำให้ต้องเฝ้าระวังเรื่องการเคลื่อนไหวนะคะ พอแม้จะเกิดอุบัติเหตุเพียงเล็กน้อย อาจจะนำไปสู่การบาดเจ็บของกระดูกคอและหลังรวมถึงเส้นประสาทได้ค่ะ และในการปวดระดับสุดท้ายที่รุนแรงที่สุดคือระดับที่ห้านะคะ จะมีอาการปวดร้าวชาร่วมกับการควบคุมระบบขับถ่ายที่ผิดปกติไปค่ะแสดงให้เห็นถึงความเสื่อมที่รุนแรงมากขึ้นของหมอนรองกระดูกที่ถูกกดทับทำให้เกิดการปลิ้นออกมาทับเส้นประสาทหลายเส้นด้วยกัน รวมถึงนำไปสู่การเกิดโพรงประสาทตีบแคบขั้นรุนแรง และนำไปสู่การพิการในอนาคตได้นะคะ ลองสำรวจดูนะคะว่าอาการปวดเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นกับคุณหรือว่าคนใกล้ตัวอยู่หรือเปล่า ถ้าหากเกิดขึ้นแล้วอย่าปล่อยให้โรคดำเนินไปถึงระยะรุนแรงเป็นอันขาดนะคะ เริ่มจากการปรับเปลี่ยนท่วงท่า ยืดเส้น ข้อต่อ กระดูกและกล้ามเนื้อ ควบคู่ไปกับการเสริมให้ถูกวิธี ด้วยการรักษาสมดุลการสร้างและสลายของกระดูกอ่อนรอบข้อต่อ ก็จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นได้อย่างเหมาะสมค่ะ มีการศึกษาวิจัยโดยการเสริมคอนดรอยตินในผู้ป่วยที่เป็นโรคข้อเสื่อมและหมอนรองกระดูกเสื่อม ต่อเนื่องเป็นเวลา ยี่สิบสี่ เดือนนะคะ พบว่ามีความเสื่อมสลายของข้อต่อและกระดูกอ่อนรอบข้อต่อที่ลดน้อยลงค่ะ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นได้อย่างมีนัยสำคัญ โดยที่คอนดรอยตินจะพบมากในกระดูกอ่อนที่มาจากสัตว์นะคะ ยกตัวอย่างเช่นกระดูกอ่อนปลาฉลามค่ะ หรือว่า shark cartilage นะคะ ใน shark cartilage เนี่ยจะเป็นสารจำพวกโปรตีน คอลลาเจน และไกลโคซามิโนไกลแคน ช่วยในเรื่องของการต้านการทำงานของเอนไซม์ที่จะมาทำลายกระดูกอ่อนรอบข้อต่อ ก็จะช่วยในเรื่องของการชะลอความเสื่อม เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับข้อต่อและหมอนรองกระดูกได้ และนอกจากนั้นใน shark cartilage ก็ยังมีแคลเซียมฟอสฟอรัสทำให้มวลกระดูกมีความหนาแน่นมากขึ้นด้วย จึงส่งผลที่ดีต่อคนที่เป็นข้อเสื่อมและหมอนรองกระดูกเสื่อม และช่วยป้องกันความเสื่อมสลายและความรุนแรงของโรคในอนาคตได้ค่ะ